สวัสดีครับน้องทุกคนพบกับพี่แสตมป์นะครับในช่อง stampbrand Channel นะครับวันนี้พี่ก็จะมาทำนะครับการรีวิวสกุชชี่นะครับที่แพงที่สุดในคอลเลคชัน10 อันดับนะครับผมก็มีน้องๆหลายคนเนี่ยถามมาเยอะมากๆเลยวันนี้พี่ก็เลยมาทำให้นะฮะก็ก่อนที่เราจะไปทำกันนะครับผมก็วันนี้ขอใส่หมวกเนาะเพราะว่าผมพี่ฟูมาพอดีว่าพี่เพิ่งตื่นนอนใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาแจ้งข่าวนะครับว่าวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคมนี้นะครับที่ร้าน wowpony สาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับชั้น G นะจะจัดงานเปิดตัวร้านนะครับจะแจกสกุชชี่กว่า 100 ชิ้นเลยนะครับน้องๆถ้าใครอยากมาร่วมกิจกรรมนะครับสามารถมาเจอก็ได้นะครับที่ร้าน wowpony นะครับชั้น G เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับโอเคครับเพราะพี่ก็อาจจะไปเนาะอะไรเงี้ยไปเจอกันได้นะครับก็มาประกาศผลรางวัลกันดีกว่านะครับมินิเค้ก rainbow กับมินิ Italian bread นะครับที่มาจากร้าน Fairy Tail แล้วก็ร้าน Heart for Kids ของน้องพิมพ์นะครับไปดูกันเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทำการจับรางวัลนะครับมินิ Italian bread นะครับจากร้าน Heart for Kids หรือว่าร้านน้องพิมพ์นะครับที่ตั้งอยู่ซีคอนสแควร์ชั้น 2นะครับซีคอนศรีนครินทร์นะฮะตอนนี้ให้มันทำการสุ่มคอมเมนต์อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับมินิ Italian bread ของ chawa ไปนะครับผม1รางวัลนะฮะคนเล่นเยอะมากๆเลยนะครับน้องๆโอเคฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับจะเริ่มกดเลยนะฮะนับ5 4 3นะครับพร้อมนะฮะ5 4 3 2 กด และผู้โชคดีนะครับก็ได้แก่น้องคนนี้เลยนะครับน้องพันยี่สา JS นะครับตอบว่าอยู่ที่ห้างซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ชั้น 2 ค่ะโอเคฮะน้องได้รางวัลไปนะครับสำหรับมินิ Italian bread chawa นะครับยังไงขอให้น้องคอมเมนต์แสดงตัวใต้คลิปนี้นะครับภายใน 30 นาทีนี้ด้วยนะฮะจับรางวัลต่อนะฮะกับ rainbow cake ของ chawa นะครับที่ได้มาจากร้าน Fairy Tail นะครับร้าน Fairy Tail อยู่นี่คลิปนี้นะฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูสกุชชี่ที่เป็นแบบแบรนด์ของแท้กันนะครับ
โอเคฮะต่อไปนะเราจะมาทำการจับนะครับถ้าพร้อมแล้วลุยเลยครับ ตอนนี้เราก็รอสุ่มคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะฮะคำถามก็เหมือนกันนะฮะว่าร้าน Fairy Tail นั้นมีกี่สาขา สาขานั้นอยู่ที่ห้างอะไรบ้างแล้วก็อยู่ที่ชั้นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรารอมันสุ่มคอมเมนต์แป๊บหนึ่งเนาะโอเคครับในคลิปนี้มีคนเล่นทั้งหมด 1,668 คนนะครับโอเคฮะต่อไปเราจะทำการกด random นะครับผมว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับมินิ rainbow cake ของ chawa ไปนะฮะถ้าพร้อมแล้วนับนะครับ5 4 3 2 กดฮะ คนนี้ไม่ได้ตอบนะครับเหมือนเป็นการกดมากดกลับไม่โกงค่ะถือว่าไม่ใช่นะฮะโอเคฮะเรามาจับรางวัลกันใหม่นะครับผมว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับมินิ rainbow cake ของ chawa นะครับไปจากร้าน Fairy Tail นะฮะโอเคฮะถ้าพร้อมแล้วจับครั้งที่2ครับ อันนี้ไม่น่าจะใช่นะฮะเหมือนเป็นการแก้ไขคอมเมนต์นะฮะเอาใหม่นะครับผมเอาใหม่นะฮะ5 4 3 2ไปฮะ โอเคครับผมตอบมาว่า 2 สาขานะครับ 1 เดอะมอลล์บางกะปิชั้น 4 นะครับถูกต้องนะฮะ 2 แฟชั่นไอแลนด์ชั้น 3 นะครับถูกต้องนะครับยินดีด้วยนะครับผมกับน้อง FFIISIMMER นะครับผมยังไงรบกวนติดต่อรับของรางวัลมินิเค้ก rainbow ของ chawa นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปภายใน 30 นาทีด้วยนะยินดีด้วยนะครับผมเย้โอเคฮะยังไงก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะครับผมยังไงก็ติดต่อคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ภายใน 30 นาทีหลังจากลงคลิปด้วยนะครับเรามาเริ่มกันดีกว่าครับสำหรับอันดับที่ 10 นะครับกับสกุชชี่ที่แพงที่สุดในคอลเลคชันของพี่นะครับสตรอเบอรี่พูนิมารุนะครับสตรอเบอรี่ยักษ์นะฮะนี่อุ้ยร่วงเลยอันนี้พี่ได้มาในราคา600 บาทนะครับนี่ นุ่ม slow มากๆเลยนะฮะ นี่เนาะ ได้ในราคา600 บาทนะครับสำหรับพูนิมารุอันดับที่ 10 นะครับต่อไปอันดับที่ 9 นะครับผมอันดับที่ 9 ก็นี่เลยเป็นเจ้า Yummy Bear นะครับตัวนี้ได้มาในราคา790 บาทนะครับเป็น Yummy Bear ของพูนิมารุเหมือนกันนะฮะทำกับครีมมี่แคนดี้นะ น่ารักมากๆเลยพี่เริ่มชอบแบบสายแบ๊วแบบนี้แล้วน้องๆดูดิ อันดับที่ 8 นะครับผมก็คือจะเป็นนี่เลยเจ้าพูนิมารุสตรอเบอรี่นะครับแต่เป็นสายรุ้งนะครับตัวนี้พี่ได้มาในราคา700 บาทนะเป็นสีสายรุ้งพาสเทลสวยมากๆเลยแล้วก็มีจิ้มสตรอเบอรี่ตรงนี้ด้วย พี่ชอบสติกเกอร์ทองมากเลยเนี่ยเห็นไหมมันฉวยอ่ะมาให้ความรู้สึกเหมือนกูรวยอะไรเงี้ยลองบีบดูนะ นี่ slow มากๆเลยนะกลิ่นก็แบบหอมอ่ะหอมสตรอเบอรี่เลยนะฮะ7นะครับท่านผู้ชมได้แก่เจ้าตัวนี้เลยขนมปลาไทยาโกะนะครับนี่มันเขียนติดว่าไทยาโกะนะพี่หลานว่าไทยาโกะเนาะเดี๋ยว นะฮะสวยงามมากเลยนะฮะ นี่นะครับเป็นของ chawa นะไทยาโกะไอศครีมปลาไทยากินะแต่ชื่อมันชื่อว่าไทยาโกะเนาะนี่ตามนี้ โอเคฮะตัวนี้ได้มาราคา790 บาทนะครับก็ได้แก่เจ้าชิบูย่าโทสนะครับของ chawa นะนี่สวยไหมพี่มีสีฟ้ากับสีชมพูแล้วแต่พี่เอาสีชมพูมาโชว์ก่อนนะฮะชิบูย่าโทสของ chawa พี่ได้มาในราคา800 บาทนะครับนี่ slow มากๆเลยนะแล้วก็ถาดสวยมากโอ้บีบจนถาดยับเลยเนี่ย นี่เป็น Mermaid Yummy Bear นะครับตอนนี้ก็มีรุ่นใหม่ออกแล้วนะเป็นหัวสายรุ้งอ่ะแต่พี่มีแต่รุ่นเก่านะครับนี่เป็น Mermaid Yummy Bear ฮะได้มาในราคา850 บาทนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะเด็กๆนี่เลยเป็นพีชกลางของ iBoom นะครับ I love peach นะฮะ นี่บีบให้ดูนะ นี่นะครับตัวนี้ได้มาในราคา890 บาทนะครับเอาเป็นว่าตัวต่อไปเลยแล้วกันพี่งงอันดับละได้แก่ตัวนี้เลยนะคะเป็นจัมโบ้เค้กของพูนิมารุนะเป็นรูปคูม้ากลิ่นกล้วยนะจ๊ะกลิ่นกล้วยของโปรดพี่เลยนะนี่ลองบีบให้ดูตัวเนี้ยบีบปุ๊บกลิ่นกล้วยหอมออกมาเลยนะหอมหอมกลิ่นกล้วยมาเลยนะฮะนี่ ชอบมากๆเลยแล้วมันใหญ่มากๆเลยใหญ่แบบเกือบเท่าหน้าพี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันดับที่ 2นะครับที่แพงที่สุดในคอลเลคชันพี่นะครับก็ได้แก่เจ้าตัวนี้เลย แมวน้ำไอบลูมนะครับนี่ตัวนี้ได้มาในราคา 990 บาทนะครับพี่ก็อิงตัราคาตลาดหรือราคาร้านทั่วไปนะครับได้มาในราคา 990 บาทนะฮะ นี่ slow มากๆเลย สวยนะครับโอเคฮะต่อไปก็มาถึงอันดับที่1นะครับผมกับสกุชชี่ที่แพงที่สุดในคอลเลคชันของพี่นะครับผมก็ได้แก่เซตพี่เขาเรียกว่าเป็นเซตเลยนะครับก็คือเซตนี่เลยเซตเค้กไอบูมนะครับนี่เป็น shortcake ไอบูมนะนี่ครับก็จะเป็นสีวานิลานะพี่ก็ไม่ราคามันก็เดี๋ยวนี้ก็จะตกชิ้นหนึ่งน่าจะเป็นพันขึ้นนะครับพี่ก็ขอแบบรีวิวเป็นเซตเลยละกันเนาะก็จะมีสีช็อกโกแลตนะครับแล้วก็สีชมพูนะนี่พี่มีอยู่3สีครบเลยนะเป็นเรียกว่าเป็นเซต shortcake ไอบูมนะครับเนาะราคาก็ถ้ารวมกันทั้งเซตเนี่ยจะปาไป 3-4 พันได้นะครับเดี๋ยวนี้เนาะเพราะมันเริ่มหายากมากๆแล้วนะฮะโอเคครับผมและทั้งหมดนี้ก็คือเซตสกุชชี่นะครับที่ราคาแพงที่สุดในคอลเลคชันของพี่นะครับเป็นยังไงกันบ้างน้องๆน้องๆหลายคนอาจจะมีแพงกว่าพี่เนาะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับก็สำหรับวันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วไปดีกว่าถ้าเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย